อ่าเดี๋ยวให้น้องมุกเป็นคนเปิดกับพี่หมิวเลย
เอ้ยตื่นเต้นนะจะเป็นของเขานะหรือเปล่านะหนึ่
อ่ะ อ่ะชูชูชู
ง
สองสาม
อ้าว ยังไม่
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา มิวมุก
มิวมุก Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มิวค่ะ
มุกค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มีพัสดุมาอีกแล้วนี่เลย
สองกล่องเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จากใครคะ
จากพี่อาริทั้งคู่เลย
พี่อาริสค่ะ
ไหนสองสองกล่องเลยเหรอ
ใช
ใช่
่
โอ้โห
ดีใจมาก นี่วันนี้เราจะมาแกะสองกล่องรวดเลยนะคะ
เฮ้ยนี่จะบอกเลยให้ มีส่งมาให้ พี่น้องมุก พี่หมิว น้องมุกแม่เหมียวพ่อแจ็คแสดงว่าต้องมีของพ่อแจ็คด้วยนะสิในนี้
อ้าวนี่ไงพ่อแจ็ค
อ๋อ ให้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
เอาเอาเอาใช
โอ่ เคนะ เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าไปแกะที่อีกห้องนึง
นี่ก็เลย
เดี๋ยวไปแกะในห้องนอนเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ โอเค
บาย
บุก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาแกะพัสดุกันเลยค่ะ กล่องแรกก็จะเป็นกล่องเล็กใช่ไหมคะน้องมุก
กล่องเล็กค่ะ
ใช่ กล่องเล็กนะคะจาก
นี่ก็จะเป็นไซส์กล่องกัน
จากพี่จากพี่อาริสนะคะ หรือนางสาววราชินีศรีสุวรรณนะคะ น้องอลิสหรือว่าพี่อลิสนะคะก็
คุณแม่
เนี่ย
นโมรู้สึกว่าจะส่งมาห้ารอบแล้วนะ
ใช่ส่งมาให้บ่อยมากนะคะ
ใช่
ก็ขอบคุณน้องอลิสหรือว่าพี่อลิสมากๆเลย เดี๋ยวให้พี่อยู่กับน้องมุกมาแกะกันเลยดีกว่าแกะ
โอเคค่ะกล่องแรกอันนี้ก็ค่าส่ง 42 บาทนะคะ
อันนี้ถือแบบโชคดีมากเลยนะ คือขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค
เออเฮ้ยโชคดีมากเลยค่ะขอบคุณ
อ่าตัดเชือกดีกว่า
อ่ะน้องมุกตัดเชือก
อ่ะตัดเลยเดี๋ยวตัดกันนะว่าเราว่าพี่อลิสก็ส่งอะไรมาให้น้องมุกกับพี่หมิวมั่ง
ตื่นเต้นอ่ะ คือส่งถูกใจพี่หมิวของของทุกอย่างอ่ะ
คราวที่แล้วก็ส่งถูกใจนะ เล่นแล้วนะคะ
ของทุกอย่างอะส่งถูกใจมากเลยค่ะ
ใช่
เออมัน
ไม่ปล่อยไว้อยู่บ้านคุณแม่เลยนะ คือ
เอาไปเล่นบ้านคุณย่า
อยู่บ้านคุณย่าหมดเลย
อ๋อเหรอพี่อลิสก็ได้รู้แล้วนะว่า
โอเค เรามาแกะ
พี่หมิวก็รู้นะคะ เอาไปใช้จริง ๆ นะ ไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะเตอร์แต่เสียวมาก
เออ ไอ้ายคุณแม่ฉีกเลยอ่ะ
ข้างนี้ได้แล้วอ่ะ
นี่ตรงกลางคุณแม่แกะยัง
เดี๋ยวให้น้องมุกเป็นคนเปิดมันอยู่นะคะ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวให้น้องมุกเป็นคนเปิดกับพี่หมิวเลย
เอ้ยตื่นเต้นนะจะเป็นของเขานะหรือเปล่านะ
อ่ะ อ่ะชูชูชู
หนึ่ ง
สองสาม
อ้าว ยังไม่เห็น
อ๋อ
ได้อะไรมาเป็นจดหมายอีกแล้วค่ะ
จดหมาย แล้วก็มีอะไรโอ
เป็นซองจดห้มายเป็นจดหมายเยอะมาก แล้วก็เป็นซองหนาทั้งหมดกี่อันชูขึ้นมา
เฮ้ย มีสองซอง อันนี้พี่หมิว
เป็นซองจดหมาย
อุ้ยสวยอ่ะ
แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นกระดาษโน้ตนะคะ
เยอะมากนี่
อ่านกระดาษโน้ตก่อนดีกว่า
ก็เขียนให้ทำมาให้นะคะน่ารักมาก
พี่หมิวน้องมุกแม่เหมียวพ่อแจ็คยาย
ไหนเป็นซองอะไร อ๋อ อันนี้มี ไหน
ยายพี่เขาอะไรเอ่ย พี่เขาน้องโก้อะไร บ้านน้องอะไรน้องหมิวโทร อ๋อ คือเหมือนกับว่าบอกว่าโทรหานะคะเบอร์นี้เบอร์นี้เนาะ
ศูนย์แปดแปด สามเก้าเจ็ดสองห้าสอง
เฮ้ย
นี่เขาก็ว่าพี่หมิวน้องมุกพ่อแจ็คมาให้ด้วยนะ
โอ้
น่ารักมาก
นี่แล้วก็ให้ซองมาสองซอง
คุยนั่นเลยสวยมากเลยอ่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ บอกว่าเซอร์ไพรส์ Mew Mook Channel นะคะ ดูพันหนึ่งเก้าสิบแปดครั้งสมาชิก
เอาไหน
อ๋อ บอกยอดติดตามตั้งแต่ตอนไหนตอนไหนเลยนะ ขอบคุณมากมากๆเลย
เฮ้ย อ่า มา
อะเดี๋ยวเรามาแกะซอง
มาป่าชุบกันดีกว่าน้องมุก
อ่าหลับตาหลับตา
มันจะ
จะเอา
หลับตา
มีซองจดหมาย
ไปให้น้องมุกอะให้น้องมุกหยิบก่อนอันนี้
เอาอันนี้ค่ะ
นี่พี่หมิวได้อันนี้
แกะเลย
อะแกะเลย เดี๋ยวจะแกะกันนะคะว่ามีอะไรมาบ้างเนาะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าพอแฟงที่ได้พอแฟง
น่ารักไหม
น้องมุกได้ตัวอะไร
มุกได้ตัวอะไร
น้ำมุกได้
อุ้ยนะ
อะ
เป็นอะไรลูกเป็นการ์ตูนเซเซย่า
อันไหนพอแฟง ขอดูหน่อย
พี่หมิวขอตัว
หรือเปล่า
เฮ้ย
นี้
มีลิงครับ แมนอืมทหารอดทน
อ่าชู เอาล่ะนะโทนี่ของน้องของน้องมุกก็เป็นอันนี้ นี่นะคะขอบคุณมากมาก
ขอพี่หมิวได้เป็นพอแฟงน่ารัก
อ่าน่ารักเดี๋ยวเอาไปห้อยอะไรลูก
ใช่กระเป๋าคือดีอยากได้พอแฟงพอดีอะ
ใช่เดี๋ยวจะให้พี่หมิวกับน้องไปห้อย
เฮ้ยน้องมุ้ยอยาก
อุ๊ย
กระเป๋า
น้องมุ้ยอยาก
มันนิ่มมากเลยนะ จะบอกให้
น้องมุ้ยอยากได้ตัวนี้อยู่พอดีมันเป็นยังหรอปะ
โอเคนั้นกล่องแรกก็จะได้เป็นพวงกุญแจนะคะ
โอเค
แล้วก็จดหมายนะ เดี๋ยวจะเราจะ
ถูกใจอะ
น้องมุ
ไปอ่านให้ฟังกันนะคะ
น้องมุกกะแล้วว่าต้องได้แน่เลยเพราะมันกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ใช่ ก็เขียนกำกับรายละเอียดมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอ่านที่หลังเนาะ
แม่
โอเคแล้วก็มีอะไรอีก
เต็ม
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่นี่กล่องใหญ่ยักษ์
เฮ้ยแม่ น้องมุกอะหนักมาก
โอเคนะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน อ่าอันนี้มาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวแม่ใส่กล่อง
ไกลอยู่ไหนครับ
อันนี้พี่หมิวขอแกะได้ไหมอะ
ให้ลูก ได้อะแกะกับน้องเลยลูก
ไกลอยู่ไหนเออกันไกล
กันไกลอยู่นี่ค่ะ
กันไกร
อ่าคุณแม่เอาใจไปเลย
พี่หมิวขอแกะอันเมื่อกี้นี้คุณแม่แกะไปแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้พี่หมิว อะน้องมุกถอดมาข้างหลังนี้หน่อยลูก
อ่า
ตื่นเต้นโอ้
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น
ของมาไม่ใช่น้อยค่ะ เยอะนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเล
โอเคค่ะ
ย
พี่หมิวกำลังแกะอยู่นะคะ ตอนนี้
จุ๊บกล่อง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 แรกก็ตื่นเต้นกล่องที่สองก็ตื่นเต้น
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ตื่นเต้นไหม
เพราะกล่องที่สองใหญ่เข้าไปเลย
ขอบคุณด้วยขอบคุณอะไร ขอบคุณพี่อริสนะ
ขอบคุณพี่อาเล็กมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ
อะโอเคค่ะอะเปิดละอะสองคนช่วยกัน
หนึ่งโอ้โห
สอง
หนึ่ง
คืออาจจะแบบวุ่นวายนิดนึง
สอง คืออะไรคือ
แม่ก็รุนไปด้วยโอ้ยมีสองกล่องข้างในอีกกล่องนึง
โอ้ ย เฮ้ย
เป็นอะไรอะ เดี๋ยว
เฮ้ยคืออะไรอะ
มีของอยู่ข้างในนี่ กล่องมันเป็นกล่องขนมแต่เรามาดูว่าข้างในมีอะไร
แอบดูสิแอบดูสิ
ซาลาเปา
อะเปิด เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดโชว์โชว์โชว์
โอ้อะไรอะเฮ้ยเยอะมากอีกแล้ว
อะไรอะ เอา
อะไรอะ
เฮ้ยไหม
โอ้ยนี่เป็นอะไร
โอ้ spinner
อ่าได้แต่นี่แล้วเขาก็เขียนมาให้เอาทีละอย่างลูก
ขนม มีหลายยี่
โอ้นี่เยอะมาก ขนมเพียบเลย แล้วก็เป็น
ถูกใจ
เป็นนี่นะคะ ถุงผ้านะ พี่เขาก็เขียนมาว่าอันไหนเป็นของน้องมุก
อะไรอะ
เล็บ
นี่ อันนี้ของน้องมุก อันนี้ของพี่หมิว ขอบคุณมาก ๆ เลยอะคนละใบเลยแล้วก็เอาขนมมาให้สองห่อ
อุ้ยขนมเยอะอะ อุ้ยอยากแกะนี้
กอรี่แบร์
แล้วมีอันนี้ด้วย
อะอย่าเพิ่งแย่งกันนะคะลูกตอนนี้
โอ้ ของเยอะ
แล้วก็ขนมสาหร่ายสองห่อคือเหมือนกับซื้อมาให้ทั้งสองคนเลย
นี่ดูพี่อารีให้ spinner คนละอันเลย
ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ
นี่ของพี่หมิว นี่ของพี่หมิว นี่พี่หมิวอันนี้น้องมุก
น่ารักมาก
มีสีเหลืองน้องมุกสีเหลือง
คือแบบว่าพี่เขาให้มาแบบอย่างละสองหมดเลย เพราะว่าให้น้องมาแบ่งกัน
กลัวแย่งกัน
น้องมุกมีเล็บด้วยดูสิ
นี่แล้วก็มีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ของ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูจดหมายหน่อยแล้วกัน จดหมายนะคะ ก็จะเขียนนี่พี่หมิว ดูพี่หมิวสินี่ตั้งใจวาดนะคะ
นี่สวย
แล้วก็หน้าสีฟ้าด้วยน่ารักมาก
แม่ขอแกะอันนี้ได้ไหม
ได้แกะเลย
ขอกรรไกรหน่อย
แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
วาดรูป น้องลินน่าจะชอบวาดรูปนะแม่ว่าแต่ละรูปมาก็น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็วาดรูปมือมาด้วยนะ แล้วก็ให้เบอร์โทรที่อยู่แม่มาด้วย อันนี้ก็จะเป็นรูปอะไร อันนี้รูปอะไรเอ่ย
แม่แต่ตอนนี้ให้หน่อยอุ้ยมีเขี้ยวด้วย
นี่เป็นรูปวาดกัน มีเขี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรูปเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะวาดเป็นรูปมาให้นะ
ไม่ช่างคำ
ใช่ไหมลูก
คืออะไร
มันเป็นกล่องทองคำ
รู้แต่มันหนักมากเลยอะ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปวาด
โอ
เก่งมากเลยสวยมากเลยนะคะลูก
้ นี่คุณแม่แกะมาแล้ว
มีอะไรมาก
มันคือ
มีขนมยังลบระวังหกนะคะลูก
โอ้ โอ้ โห
เอาทีละอย่าง
หากล่องมาลองก่อนนะคะ
เอากล่องมาลองเอาถุงรองก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
แอม
เดี๋ยวขอพี่หมิวเทก่อนนะคะ
มีกล่องนึงนะแม่
อันนี้มีอีกกล่องนึงอะแกะ
เฮ้ย ไอ้
แล้วก็มีขนมจุกจิก
ลาย
กล่องเลยไหมอะแม่
กระเป๋า
นี่
แม่เก็บเลย
แกะเลยค่ะ
นี่ของแม่ดูนะ
เป็นไง
อะน้องมุกถับมาถับมาให้พี่หมิวเอออะพี่หมิวโชว์สิลูก
อ่า มันคือ
แม่แกะเล็บตรงกลาง
มีอะไรบ้าง
อ่าเล่นไม่ได้
ให้น้องมุกหน่อย
นี่ที่มือแม่ก็จะเป็นอันนี้
แกะเล็บแล้วก็เคี่ยวให้หน่อย
อ๋อแกะ อันนี้มีของเล่นแบบว่าเป็นเล็บกับเขี้ยวเลยนะ
นะนะ อ่าไม่ได้
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งพัสดุมาให้นะคะ
เฮ้ยนี่ไงมันหมุนได้ มันเล่นกับพื้น
เออแจ๋วมาก
นี่มันเป็นเรีย
นี่ของน้องมุกมียางลบอะไรเอามาให้โชว์สิ
โอ้
นี่เล็บอ่าเล็บของน้องมุก
เฮ้ยอันนี้ขอที่หมากเก็บ มันคือหมากเก็บ
เอาไปเล่นหมากเก็บได้
อุ้ย spinner ดีอ่ะ นี่ไงพี่หมิว
แม่
spinner
เอากรรไกรให้น้องหน่อย
โอเค
นี่หู
กันไกลอยู่ที่พี่หมิวลูก
เอากรรไกรให้น้องหน่อย
โอเค แล้วก็จะมีขนมนะคะ
นี่ครั้งนี้ดี
แล้วก็จะมีเป็นไพ่แบบว่าไพ่การ์ตูนนะ นี่
คุณแม่ดู spinner สิ
แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะหุ่นยนต์น่ารักมากนี่
นี่ พี่อันนี้ส่ง spinner
น่ารักน่ารัก มีของหลายอย่างมากในนี้ ส่ง spinner มาให้ด้วย
spinner อันนี้ของน้องมุก
มี spinner มาให้ด้วยแล้วก็มี
เขี้ยวหนูเอามาให้ยังแม่ แม่
โซ่แบบของเล่นสมัยแม่เด็กๆอะ
แล้วเขี้ยวแม่แล้วเขี้ยวหนูมา
อุ้ยอันนี้ของน้องมุก
เขี้ยวหนูเหรอ
นี่ของน้องมุก
น้องมุกจะใส่เขี้ยวเลยเหรอลูก
โอ้
เดี๋ยวแม่ตัดเขี้ยวให้น้องมุก
เว
น้องมุกกลายร่างเป็นอะไรเอ่ย
ผีบอก
ผีปอบ
มาสู้กับ spinner พี่อ๋องแบบ
อะ อันนี้เป็นเขี้ยวนะคะงากงากเอาแล้วน้องมุกจะเป็นเขี้ยวแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไหนว้ายน้องมุกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยางลบนะคะ มีสองก้อนจะเป็นโปเกมอนกับรูปกบ
เว้ย
โอเค นี่ก็คือพัสดุทั้งหมดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ที่พี่อาริส FC ของเราส่งมาให้นะคะ ก็ขอบคุณมากส่งมาให้บ่อยมากเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เหมียวพี่หมิวแล้วก็น้อง
น้องมุก
ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้ายังไงฝากอะไรลูก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
หนีหนีก่อนแล้วหนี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 
เอ้ย
อ